ที่ สี่ เรื่องการสร้าง Blogger นะครับ ก็ในบทนี้เราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการหลังจากที่เราได้ keyword แล้ว เราก็จะมาสู่กระบวนการในการสร้างบล็อกนะครับ หลังจากได้ keyword แล้วอันนี้ในตัวอย่างก็ เดี๋ยวผมจะพาทำเลยแล้วกันนะครับ ก็เข้าเว็บ blogger dot com นะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ก็เข้าที่การสร้างบล็อกของคุณ พอสร้างบล็อกของคุณมันก็จะให้ล็อกอินด้วย user password ของของ Gmail ที่ผมบอกให้สมัครไว้นะครับ โอเคปึ๊บพอล็อกอินเสร็จก็มันก็จะเข้ามา อันนี้คือปึ๊บมันก็จะบอกว่าให้ create new blog ซึ่งจริงๆเราสามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับ Title ก็คือชื่อชื่อบล็อกหรือ keyword ของเราสมมติผมเอาเป็นบล็อกเกี่ยวกับเบอร์เบอร์มือถือนำโชคนะครับ เบอร์มือถือนำโชค อันนี้สมมติเป็น keyword ของผมคราวนี้มาในส่วนของตัว address หรือว่า ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือหมายถึงว่าตัวชื่อเว็บไซต์ของเรานั่นแหละ เช่น อย่างเช่น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือชื่อเว็บ พูดง่ายๆมันเป็นที่อยู่ของเว็บไซต์เรานะครับ ซึ่งเราตั้งเนี่ย มันจะถูกกำหนดให้ fix ว่ามันจะเป็นนามสกุล blogspot dot com นะครับ เนี่ยนะครับ blogspot dot com ดังนั้นด้านหน้าเนี่ยเราก็ตั้งแค่ด้านหน้าเบอร์มือถือนำโชค เราจะตั้งเป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตั้งเป็นภาษาไทยไม่ได้ ภาษาอังกฤษก็อาจจะตั้งเป็นสมมตินะครับ lucky number ตึ๊ดไหนดูซิ มีคนใช้แล้วใช้ไม่ได้นะครับ lucky อ่ะผมเติมไทย lucky number ไทย lucky number ก็ไม่ได้อีกนะครับ ไทย lucky อ่ะถ้าผมเติม mobile โม lucky ก็ไม่ได้เก้า mobile number blogspot dot com อันนี้ double address is available ก็คือสามารถใช้ที่อยู่นี้ได้ อันนี้ก็คือตั้ง ยู อาร์ แอล ตั้ง ยู อาร์ แอล เสร็จก็คือเนี่ย เวลาเราจะไปโปรโมทหรือไป ประชาสัมพันธ์ตัวบล็อกของเรานะครับ เราก็เอา ยู อาร์ แอล ตัวเนี้ยไปโพสต์ใน Facebook ไปโพสต์ในเว็บบอร์ดต่างๆได้ ก็คือตัวนี้คือ ยู อาร์ แอล ของเรา ซึ่งถามว่าในอนาคตเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็สามารถซื้อที่เป็นโดเมนที่เป็น ดอท คอม นะครับ มาสวมเข้าตัว Blogspot นี้ได้นะครับ ซึ่งผมจะสอนในบทถัดไปนี้เรามาดูในวิธีการสร้างบล็อกคร่าวๆกันก่อนนะครับ คราวนี้นอกจากตั้ง title ตั้ง address ตั้งแล้วก็มาสู่ในส่วนของการเลือกธีมนะครับธีมว่าอยากให้เว็บไซต์ของเราหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ อะไรก็ได้นะครับไม่ยากอาจจะเป็น Emporio นะครับ ก็กด create blog นี่ครับ ถ้าสมมติอยากต้องการหาโดเมนนะครับ หรือว่าหาชื่อเว็บ แต่ว่าอันนี้มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าสมมติเรายังไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ยังไม่มีเงินนะครับ เราก็ยังไม่ต้องหาก็ได้ สมมตินะ ผมอยากได้โดเมนที่เป็น lucky number Thai lucky number เดี๋ยวอันนี้มันจะเป็น Thai search ตึ๊บ ก็รอมันค้นหาแป๊บหนึ่งนะครับ ไทย ลัคกี้นัมเบอร์ ดอท คอม ไม่ว่างนะครับ ไทย ลัคกี้นัมเบอร์ ดอท ซี ซี ค่าอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อปีนะครับ ไทย Lucky Number Online Thai Lucky Number Directory Relate Domain นะครับ Thai Lucky Number ก็เติม S นะครับ Thailand Lucky Number dot com เนี่ยครับก็จะเป็นค่าใช้จ่าย ต่อปี ซึ่งเราก็สามารถซื้อเข้าไปได้ ซื้อเพิ่มเข้าไปได้ แต่ว่าอันนี้เราไม่ซื้อนะครับก็ปิดไป แต่ถ้าซื้อก็ดำเนินการซื้อในนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็พอพอมาหน้านี้นะครับ เราจะสอนในส่วนของเรื่องการ setting เบื้องต้นนะครับ setting basic อย่างที่ผมบอกไป เบอร์มือถือนำโชค แล้วก็มา เพิ่ม description นะครับ ก็คือ รวบรวม ก็คือเป็นการอธิบายรายละเอียดนะครับ ว่าบล็อกเราเกี่ยวกับอะไร เวลา เวลาที่ Google มา index มันก็จะ index title ว่าเป็นบล็อกเกี่ยวกับเบอร์มือถือนำโชคนะครับ รายละเอียดก็จะเป็นรวบรวมเกี่ยวกับความรู้ เรื่อง เบอร์ ผมขออนุญาตกรอบนะครับ เรื่อง เบอร์มือถือนำโชค เบอร์มือถือมงคล ว่า ต้องเลือกอย่างไร ให้ ดี และ ประหยัดที่สุด ครับก็เซฟปึ๊ชก็จะได้ edit อ่าอันนี้ก็คือเราค่อยเซตตัว ยู อาร์ แอล เอช ที เอ็ม แอล redirect ก็คือเป็น yes นะครับ ก็คือจะเป็นเวลานำหน้าจะเป็น เอช ที ที พี เอส ดีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ผู้เขียนนะครับ อันนี้เราไม่ต้องอะไร blog reader ก็คือเปิดเป็น public นะครับ post comment sharing นะครับ อันนี้ก็คือจะบอกว่าโพสต์ที่โชว์ในหน้าแรกอาจจะโพสต์กี่จะโชว์กี่โพสต์ อันนี้ก็คือ สิบสาม โพสต์นะครับ อันนี้ post template ก็ไม่มีอะไรไม่ต้องทำมันนะครับ Showcase image with lightbox with lightbox ก็คือเราจะสามารถคลิก image บนโพสต์ได้ อันนี้ก็คือไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ Comment moderation ก็คือเราต้องอนุมัติคอมเมนต์ไหมอันนี้ผมแนะนำว่าให้เปิด always นะครับ เพราะว่าบางทีมันจะเกิดสแปมคอมเมนต์เราต้องอนุมัติแล้วก็กรอกอีเมลเราไปนะครับ ตึ๊ด เซฟนะครับ อีเมล อีเมลก็อีเมลของเรา หรือเราอาจจะมีอีเมลอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้นะครับ Language and format เนี่ยครับ เราก็เปลี่ยนภาษาได้อย่างที่ผมบอกไป เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ ภาษาไทย time zone time zone เลือกเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ Bangkok นะครับ คือเวลาในบล็อกจะได้ตรงกับเวลาปัจจุบันนะครับเนี่ยครับ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด header format อันนี้คือก็เลือก format เลยครับว่าจะเอา format แบบไหนก็ save set description อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ Search Engine นะครับ เราจะยังไม่ ไม่ ไม่เอ่อไม่ยุ่งกับมันนะครับ อื่นๆก็ไม่ต้องทำอะไรแหละในส่วนของอื่นๆ คราวนี้มันจะมีในส่วนนี้ว่า Try New Blogger ลองดูนะครับ น่าจะเป็น รูปแบบใหม่ของบล็อก เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง หน้าตาเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ หน้าตาเปลี่ยนไปดูดีขึ้นนะครับ โอเค สำหรับการ create blog หรือการสร้าง Blogger นะครับ คร่าวๆก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับบทต่อไปเราจะเป็นเรื่องการโพสต์เพจโพสต์หน้าตาซึ่งเราจะเรียนในบทถัดไปนะครับสำหรับบทนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากมีอะไรสงสัยอย่างที่ผมบอกไปว่าคอมเมนต์ ใต้โพสต์วิดีโอโพสต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับบทต่อๆไปอย่าลืมติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ